มันเป็นจังไหนอ่ะ ฮะ
คือแบบว่าในเป็นแถวไปเฮ็ดงานนะครับ
อืม ออกไปตั้งแต่เช้าบ่
แล้วก็ เที่ยงก็เที่ยง บ่ออกไปช่วงหาโมงหาโมงอิสราเอลนี่นะ
ห้าโมงอิสราเอลอ๋อ
ครับไทยประมาณกี่โมงดอก
อ่าอ่าไม่เป็นไรครับอืม
โอ้บ่ายสาม
อืมแล้ว ออกออกไอ้ที่ทำงานเรานี่อยู่ตรงบริเวณไหนอ่ะ
อ่าฮัลโหล
อยู่ภาคใต้ครับแถว
ได้ตอนอยู่กับนายอำเภอ
ฉนวนกาซาอยู่ติด อยู่ ติดชายแดนนะครับ
อ๋อติดไอ้ฉนวนกาซาเนาะ
ขอนแก่นแล้วบ่
อยู่ห่างห่างจากไอ้ไอ้กาซานี่ประมาณ
ขอนแก่น เลิกงานแล้วบ่
กี่กิโลอ่ะ ประมาณ
ประมาณครับประมาณ
เลิกแล้วขอนแก่นแล้ว
ยี่สิบกว่ากิโลนี่แหละครับ
ยี่สิบกิโลเนาะ
ครับ
ห่างจาก
บ่
กาซา
เออมาเฮือนพ่อแอด
ประมาณยี่สิบกม แล้วเรา
เออ เออ
เราเรา
มาเอาข้อมูล
แล้วที่พักเราอยู่ห่างจากที่ที่ทำงานอีกไกลไหม
อยู่
เออนี่แอดแอดละโทรกับนายอำเภอ
ประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละครับต้องทำงาน
ฮะ
ที่ไหนที่ทำงานไป หนึ่งกิโลนี่แหละครับ
อ่า
อ๋อที่พักก็อยู่
จากหมองพัก
อ่า
ที่พักก็อยู่ใกล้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 ๆกับไอ้ที่ทำงานนี่บอก
นี่ครับ
อ๋อแล้วแล้วไอ้ ไอ้จุดที่ที่ที่เราทำงานเนี่ย
เพื่อถามข้อมูลเกี่ยวกับ ว่าอยู่จั่งใดมันจักกิโลน่ะนะ
ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นจุดที่เขารบกันไหมหรือว่า
เพราะตอนนี้ติดประสานเรื่อง
หรือว่าไม่ได้เป็นจุดรบ
ของส่งของคนกลับบ้านนำ
มันก็บ่แม่นจุดรบหรอกครับมันเป็น เป็นอะไรก่อน มันเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่ชาบนะครับมัน มันเป็นพื้นพื้นที่เสี่ยงให้กันเหรอครับ
เออ เออ
อ๋อเสี่ยงเหมือนกันเนาะ
หัวหน้างานมันก็ตายเลย
ไม่ไม่แล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ที่เริ่มสู้กันมาเนี่ยตรงเนี้ยมันมันมีการปะทะกัน
อีกสองคนก็ตาย
บ่อยไหมหรือว่ายังไง
ครับพอยิงมาทางฝ่าครับผม
อ๋อมีแต่ยิง
ยิงพวกจรวด
เออ
อ๋อยิงขึ้นฟ้าก็สู้กันบนอากาศ อ๋อแล้วไอ้นี้ไอ้นี้มันตกลงมา
ครับ
อืมอืม